สี่ประการที่พระพุทธองค์ก็ทำไม่ได้ก็คือหนึ่งในเรื่องของกรรมกรรมเนี่ยไม่มีใครแก้ให้ใครได้แม้แต่พระพุทธองค์ท่านก็เป็นผู้ที่ชี้ทางเท่านั้นเป็นผู้ที่บอกทางเท่านั้นก็ไม่มีใครที่จะมาแก้กรรมให้เราเราต้องสร้างเหตุปัจจัยเองต้องแก้เองแม้แต่พระพุทธองค์ก็แก้ให้ไม่ได้เพราะทุกคนมีกรรมเป็นของตนเพราะนั้นทุกคนก็ต้องแก้ด้วยตัวเองพระพุทธองค์ก็เช่นเดียวกันพระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนกันพวกเราก็เหมือนกันสองก็คือความศิวไลของธรรมะการที่จะเข้าถึงธรรมะเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดกันแบบนี้ได้คือเวลาที่เราสนทนากันเนี่ยก็ได้ระดับหนึ่งความละเอียดความลึกเป็นสัจจะความจริงเนี่ยทุกคนต้องปฏิบัติเองเราไม่สามารถที่จะบอกสื่อกันด้วยภาษาเพื่อที่จะให้เข้าใจธรรมะที่เป็นส่วนลึกนั้นได้เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปถึงได้ก็ต้องปฏิบัติเป็นลำดับเพื่อเข้าไปสู่ขั้นนั้นความลึกของธรรมะนั้นการเข้าไปเห็นสัจจะความจริงนั้นทุกคนต้องทำเองเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ก็ทำให้ใครไม่ได้นอกจากชี้ทางเท่านั้นเองประการที่สามก็คือในเรื่องของปัญญาปัญญาเนี่ยต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ไม่มีใครมาฝึกให้กับเราได้ทุกคนต้องฝึกอบรมให้จิตตั้งมั่นเพื่อให้เกิดปัญญาเองได้พระพุทธองค์ก็ไม่สามารถที่จะมาฝึกให้เราได้เราต้องฝึกเองปฏิบัติตามพระพุทธองค์แล้วก็ให้เกิดปัญญารู้เห็นสัจจะความจริงเองแล้วประการที่สี่ก็คือวาสนาที่ดีคนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับเราคือทุกคนที่จะมาเจอกันเนี่ยจะต้องมีวาสนาที่ดีต่อกันถ้าคนที่ไม่มีวาสนาต่อเราเขาจะฟังเราไม่รู้เรื่องจะฟังเราไม่เข้าใจหรือแม้แต่เจอพระพุทธเจ้าก็จะไม่เข้าใจในธรรมะสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาที่พระพุทธองค์เนี่ยแสดงธรรมบางคนก็ด่าว่าพระพุทธองค์บางคนก็แลบลิ้นปลิ้นตาใส่คือไม่เข้าใจไม่เข้าถึงธรรมะแม้แต่เจอพระพุทธเจ้าก็ไม่นับถือเพราะว่าไม่มีวาสนาต่อพระพุทธองค์เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็จะโปรดเขาไม่ได้วาสนาบุญบารมีไม่ถึงก็จะไม่รู้ธรรมไม่บรรลุธรรมผู้ที่มีวาสนาดีอย่างเช่นพระองคุลีมานเห็นไหมถึงแม้ว่าจะกระทำไม่ดีฆ่าคนมาตั้งเยอะแต่ก็มีวาสนาต่อพระพุทธเจ้าจึงได้ฟังธรรมฟังแล้วเข้าใจเพราะฉะนั้นในชีวิตของพวกเราสี่ประการเนี่ยเราไม่สามารถช่วยคนอื่นได้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมให้ใครได้ใครสร้างกรรมเอาไว้เขาก็ต้องเป็นผู้ที่รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่มีใครไปรับแทนเขาเขาก็ต้องรับเองปัญญาให้กันไม่ได้เขาต้องฝึกฝนเองจึงจะเกิดปัญญาเองความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อทางภาษาได้เราพูดกันก็แค่ภาษาสมมุติขึ้นมาสัจจะความจริงจะต้องปฏิบัติมีทางเดียวเท่านั้นเพื่อเข้าไปพิสูจน์สัจจะความจริงนั้นและก็วาสนาคนที่ไม่มีวาสนาต่อกัน ต่อให้นำธรรมคำสอนของตถาคตคำสอนของพระพุทธเจ้ามาบอกมาประกาศเขาก็จะด่าเราเขาก็จะว่าเราเขาก็จะมาพูดให้เราต่างๆนานาเขาจะไม่ฟังเราแล้วก็มาด่าเราด้วยเพราะว่าไม่มีวาสนาที่ดีต่อกันนี่แหละคือสิ่งที่มันยากเพราะมันคือสัจจะความจริงและเราเองก็จะต้องเจอเช่นเดียวกับพระพุทธองค์พวกเราไม่เคยเจอหน้ากันเลยทำไมมานั่งสนทนากันได้ทุกวันหลายๆท่านเองไม่เคยเจอกันเลยอยู่ๆมาสนับสนุนกันนะโอนเงินมาให้มาสมัครสมาชิกมานั่งฟังมานั่งให้กำลังใจกันคนเราถ้าไม่มีวาสนาดีต่อกันไม่เคยร่วมบุญสร้างกุศลต่อกันมาฟังแป๊บเดียวขัดหูก็ไปแล้วไม่ชอบละหรือมาเจอกิริยาท่าทางก็ไม่ชอบแล้วไม่เอาละคนหน้าตาอย่างนี้ไม่ฟังเนี่ยเป็นฆราวาสจะมาแสดงธรรมได้ยังไงมาแบ่งปันธรรมได้ยังไงก็ไม่เอาละเพราะว่าไม่มีวาสนาต่อกันเหมือนคำที่เปรียบว่าแม้ฝนจะตกทั่วฟ้ามันก็ไม่เกิดประโยชน์กับหญ้าที่มันไร้รากก็เหมือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเจริญรุ่งเรืองไปทั่วโลกก็ยากที่จะโปรดคนไร้วาสนาได้คือต่อให้เราเนี่ยแสดงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคนที่ไร้บุญวาสนาเขาก็จะไม่ได้ยินได้ฟังก็ไม่สามารถทำให้จิตตั้งมั่นได้